何かに怯えている。心を許さない。
お前のような弱い人間には。
ชีวิตนั้นก็ต่างหนีไม่พ้นจากความหวาดกลัว และเขาคนนี้ก็ถือกำเนิดขึ้นจากจิตใจแห่งความกลัว จนทำให้เขานั้นได้เริ่มใฝ่หาถึงความแข็งแกร่ง เพื่อที่จะสยบทุกความกลัวเหล่านั้น จนเลือกบนเส้นทางแห่งหายนะ และถือกำเนิดขึ้นมาเป็นปีศาจที่ทุกคนนั้นก็ต่างหวั่นเกรง ตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่โลกเคยมีมา อย่างตัวของอาชูราคิชินคนแรกในเรื่องโซอีเตอร์ครับ
もちろん。
เอาละกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กับผมเพชรร่วมกับทีมงานของ Anidex อีกตามเคยนะแน่นอนแหละครับว่าหลายๆคนเนี่ยเห็นชื่อคลิปไปแล้วก็พลาดไม่ได้เลยกับชายคนนี้เพราะเขานั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวต่างๆนานามากมายภายใน Soul Eater จนได้มีการก่อตั้งโรงเรียนชิบุเซนขึ้นนั่นเองครับซึ่งก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะว่าเนื้อหาที่เราจะรวบรวมมานั้นจะมีเนื้อหาทั้งในอนิเมะและมังงะครับซึ่งอาจจะมีเนื้อหาบางส่วนนะครับมีการเปิดเผยสาระสำคัญในส่วนเนื้อเรื่องเพื่อให้เพื่อนๆนะครับรับรู้เรื่องราวของอาชูราคิชินคนแรกจากเรื่อง Soul Eater ซึ่งใครเนี่ยถ้าไม่อยากโดน spoil เนื้อหานะครับก็สามารถปิดคลิปกันไปก่อนได้เลยหรือหากใครเนี่ยที่พร้อมรับฟังก็เตรียมรับฟังคลิปกันแบบยาวๆเพลินๆได้เลยนะครับเอาละครับถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วเราไปทำความรู้จักกับอาชูราคิชินคนแรกและเป็นตัวละครที่ทำให้เกิดชิบุเซนขึ้นกันครับ
全身の皮を剥がされた時にどんなものか分かった。
โดยที่เรานั้นนะครับก่อนที่จะไปทำความรู้จักกับคิชินคนแรกของเรื่องอย่างอาชูราทางเรานั่นเองอยากจะขอพูดกันก่อนนะครับว่าคิชินนั้นคืออะไรโดยคิชินนั้นก็คือตัวตนที่เกิดขึ้นมาจากอาวุธที่มีการเลือกเดินบนเส้นทางที่ผิดนั่นเองครับซึ่งเดิมทีแล้วเนี่ยคิชินนั้นก็คืออาวุธปกติทั่วไปแต่เส้นทางการเป็นเดธไซท์นั้นจำเป็นจะต้องกินดวงวิญญาณของมนุษย์ที่มีดวงวิญญาณชั่วร้ายแต่คิชินนั้นก็กลับทำในสิ่งที่ตรงกันข้ามนั่นก็คือการที่อาวุธเหล่านั้นนะครับได้กลืนกินดวงวิญญาณของมนุษย์บริสุทธิ์จำนวนมากเข้าไปและอาวุธที่ทำแบบนั้นนั้นก็จะกลายร่างเป็นตัวตนที่ถูกเรียกว่าคิชินนั่นเองครับ
全てを滅ぼしかけた存在、鬼神を二度と生み出さぬ。
หลังจากที่เรานั้นได้รู้จักเรื่องของคิชินกันไปแล้วนะครับต่อมานั้นเราอยากจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับประวัติของอาชูรากันให้มากขึ้นครับซึ่งถ้าหากจะพูดถึงอาชูรานั้นทางเราก็ขออยากจะเล่าย้อนกลับไปเมื่อประมาณแปดร้อยปีก่อนโดยอาชูราเดิมทีแล้วเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในตัวตนที่เกิดมาจากท่านยมทูตที่ท่านยมทูตนั้นก็ต้องการที่จะเป็นยมทูตที่สมบูรณ์แบบมันจึงทำให้เขานั้นสลัดความกลัวของตัวเองออกมาจนกลายเป็นตัวของอาชูราครับและการที่เป็นอีกหนึ่งตัวตนของท่านยมทูตนั้นก็ทำให้อาชูรามีความแข็งแกร่งมากๆไม่เป็นสองรองใครแต่แบบนั้นเองนะครับเราก็รู้กันว่าตัวตนของอาชูรานั้นกำเนิดขึ้นมาจากความหวาดกลัวมันก็ทำให้เขานั้นมีความหวาดกลัวค่อนข้างมากและขี้ระแวงคนอื่นมากที่สุดเหมือนกันครับจากนิสัยที่ถูกถอดออกมาจากตัวตนหนึ่งของท่านยมทูตนะ ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงสงครามระหว่างยมทูตและแม่มดที่มีการฆ่าล้างกันมาเรื่อยๆและด้วยการที่สงครามนั้นมีความยืดเยื้อและไม่มีท่าที่จะจบลงเลยมันทำให้อาชูร่านั้นเริ่มหวาดกลัวต่อสงครามมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งด้วยเหตุผลที่กล่าวมานั่นเองครับมันจึงทำให้อาชูร่านั้นเริ่มโหยหาพลังที่จะสามารถทำให้เขาสยบความกลัวได้และทำให้เขาเนี่ยที่กลัวในทุกอย่างนั่นเองนะครับเลือกที่จะกินอาวุธคู่หูของเขาจนกำเนิดถือเป็นตัวตนที่ผิดแปลกบิดเบี้ยวที่ทำให้ตัวอาชูร่านั้นสามารถกลืนกินดวงวิญญาณของมนุษย์ได้ขึ้นมาครับ
いいね。今のでだいぶすっきりした。
หลังจากที่อาชูร่านั้นสามารถกินดวงวิญญาณได้แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เขาได้กลืนกินวิญญาณของมนุษย์ไปอย่างไม่เลือกหน้าจนเขานั้นได้กลายเป็นคีชินคนแรกในเรื่อง Soul Eater และก็เป็นหน้าที่ของท่านยมทูตแหละครับที่ได้เข้าไปหยุดยั้งและปิดผนึกอาชูร่าเอาไว้ในเดซิตี้ซึ่งท่านยมทูตนั่นเองนะครับก็ได้ทำการปักหลักปักดวงวิญญาณของเขาเองเนี่ยเข้ากับเดซิตี้ไปเลยนะครับเพื่อไม่ให้อาชูร่านั้นสามารถออกมาจากการผนึกได้นอกจากนี้ก็เพื่อไม่ให้เกิดอาวุธที่หลงผิดและเกิดคีชินขึ้นมาอีกจึงได้มีการก่อตั้งโรงเรียนนะครับในการสอนผู้ใช้อาวุธและอาวุธขึ้นเพื่อชี้ทางนะครับให้อาวุธเหล่านั้นนั้นใช้ในทางที่ถูกที่ควรและกลายเป็นเดธไซท์ครับโรงเรียนแห่งนั้นก็คือโรงเรียนชิบุเซนนั่นเอง
平和を守る正義の組織なんだけどさ。
โดยอาชูรานั่นเองครับเขาเป็นผู้ใช้อาวุธและคนที่เป็นคู่หูของเขาก็คือวัชระซึ่งจากที่เราหาข้อมูลเพิ่มเติมมานะตามตำนานของวัชระแล้วเนี่ยก็จะเป็นอาวุธประจำกายของพระอินทร์ครับแต่ในเนื้อเรื่องนั่นเองเราก็ไม่ได้รู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับวัชระมากมายนักนะซึ่งลักษณะของอาชูรานั่นเองครับเขามีลักษณะเป็นชายหนุ่มรูปร่างผอมบางมีผมสีดำสลับขาวแล้วก็มีลายคล้ายๆกับดวงตาโดยเขานั้นเนี่ยเป็นคนขี้กลัวแล้วก็หวาดระแวงอยู่ตลอดเวลาอีกด้วยจึงมักจะมีการสวมชุดที่มีความหนาหลายต่อหลายชั้นซึ่งตัวของอาชูรานั่นเองครับบางทีแล้วเนี่ยเราก็มักจะเห็นเขาในการเอาผ้ามาพันหน้ามีลักษณะคล้ายๆกับมัมมี่จนมองไม่เห็นใบหน้าของเขาแต่ในบางครั้งนั่นเองครับเขาก็กลับมีลักษณะคล้ายคนที่มีอาการทางจิตซึ่งอาจจะมีการทำอะไรที่ดูบ้าๆหรือบางทีนั่นเองเขาก็ดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาซึ่งมันนั้นก็อาจจะทำให้เรานั้นรู้สึกสับสนในบุคลิกของเขาถึงแบบนั้นเองแล้วครับนอกจากข้อมูลที่ได้มีการปรากฏในเนื้อเรื่องมันก็ทำให้เรารู้ว่าสำหรับตัวของอาชูราแล้วเขาถือว่าไม่ใช่เป็นคนที่มีจิตใจไม่ดีอะไรนะเพราะสิ่งที่เขาทำลงไปก็ถือเป็นการปกป้องตัวของเขาเองไม่ได้มีเจตนานะครับหรือความชั่วร้ายกับคนอื่นๆส่วนความคลุ้มคลั่งและความหวาดกลัวนั้นก็ไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายแต่ถือเป็นหนึ่งในอารมณ์ความรู้สึกหรือสัญชาตญาณดิบของมนุษย์โดยสิ่งยืนยันที่เห็นได้ชัดก็คือเรานั้นจะเห็นได้ว่าท่าคลื่นขจัดมารที่เป็นท่าในการกำจัดคนชั่วร้ายของมากานั่นเองก็ไม่สามารถกำจัดตัวของอาชูราลงได้นั่นเองครับ
大麻の波長か。
แม้ว่านั่นเองนะครับจะเป็นข้อมูลของตัวอาชูราก็ตามแต่เรานั้นเองเนี่ยก็จะต้องทำความรู้จักของเขากันมากยิ่งขึ้นโดยเราเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับบทบาทของอาชูราในอนิเมะกันบ้างคิชินอาชูรานะครับเขานั้นเนี่ยถูกปลุกให้คืนชีพขึ้นมาจากการโดนผนึกมานานกว่าแปดร้อยปีในอนิเมะตอนที่ยี่สิบสามจากฝีมือของแม่มดเอลกา ซึ่งได้ใช้เลือดสีดำนะครับในการฟื้นคืนชีพและหลังจากที่อาจูราได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับก็ได้ทำการจัดการเหล่านักเรียนจากโรงเรียนชิบุเซนก่อนที่จะเข้าต่อสู้กับยมทูตนะครับที่เข้ามาขัดขวางไว้ซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นความแข็งแกร่งของคิชินซึ่งถึงแม้ว่าจะฟื้นขึ้นมาจากการถูกผนึกเป็นระยะเวลานานแต่ฝีมือของเขานั้นก็กลับสามารถจัดการเหล่านักเรียนได้เพียงแค่การโจมตีเบาๆของเขาเท่านั้นเองหรือแม้แต่การต่อสู้กับท่านยมทูตครับอาจูราก็สามารถต่อสู้ได้อย่างไม่เป็นรองนี่เองนะครับมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่าอาจูราเขานั้นเปรียบเสมือนสัญลักษณ์แห่งความกลัวที่ไม่ควรเข้าไปก้าวก่ายแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความที่อาจูรานั่นเองครับเขายังฟื้นพลังมาได้ไม่เต็มที่การต่อกรของยมทูตเนี่ยมันก็รู้สึกว่าจะหนักมือไปจึงทำให้เขาเนี่ยนะครับคิดจะหลบหนีออกมาจากเดธซิตี้เพื่อฟื้นพลังของเขาก่อนนั่นเองและเขาก็สามารถทำได้สำเร็จครับ
もう会うことはないでしょう。
หลังจากที่อาจูราได้หลบหนีเพื่อไปฟื้นพลังของตัวเขาเองเขานั้นก็ได้เจอเข้ากับแม่มดอารักเน่ซึ่งต้องการใช้พลังของอาจูราในการยึดครองโลกและข้อตกลงของแม่มดอารักเน่นะครับที่ตั้งใจจะช่วยให้อาจูราหลุดพ้นจากความกลัวมันก็ทำให้การพบเจอกันของอาจูราและอารักเน่กลายเป็นการผนึกกำลังกันในการที่จะยึดครองโลกครั้งนี้นั่นเองครับ แต่เรื่องราวนั้นมันก็กลับไม่ง่ายอย่างที่ตัวของอาชูราคิดเพราะว่าอาชูราที่กำลังพักฟื้นตัวอยู่นั่นเองครับเขาก็ได้ถูกท่านยมทูตลากเข้าไปต่อสู้กันในเดธซิตี้ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เผชิญหน้ากับท่านยมทูตนะครับที่ได้มีการใช้เดธไซต์อย่างตัวของสปิริตเพื่อหวังจะจัดการกับอาชูราให้สิ้นซากจนเกิดการต่อสู้นะครับที่ฝั่งของอาชูรานั้นเสียเปรียบแต่ถึงแบบนั้นเองแล้วอาชูราเขานั้นก็ได้อาศัยจังหวะนี้ในการพลิกเอาชนะท่านยมทูตมาได้จนเรียกได้ว่าสถานการณ์ในตอนนั้นที่เราติดตามอนิเมะก็แอบจะรู้สึกเศร้าแล้วก็สิ้นหวังกันขึ้นมาครับ
あなたが首相に生きているようには見えません。
ก่อนที่อาชูรานั่นเองครับจบศึกกับท่านยมทูตเขาเนาะก็จะได้มาพักรักษาตัวด้วยอาการบาดเจ็บรวมถึงความหวาดระแวงคนอื่นๆนั่นเองนะครับมันก็ทำให้อาชูราได้กลืนกินแม่มดอารักเน่เพื่อฟื้นคืนพลังของเขาให้กลับมาอีกครั้งจนกลายเป็นศึกสุดท้ายนะที่ต้องเผชิญหน้ากับพวกมากะแบ็กสตาร์รวมไปถึงคิดซึ่งในศึกครั้งนี้เองถึงแม้ว่าเขาจะกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปแต่เราก็จะเห็นได้ชัดเลยล่ะครับว่าความแข็งแกร่งของคิชินอาจูรานั้นถือว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอนเพราะขณะที่คิดแบ็กสตาร์นะครับที่อัพพลังมาเป็นอย่างมากก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของอาชูรากันเลยล่ะครับและนี่นะมันก็ถือว่าเป็นอันจบบทบาทของคิชินอาชูราในอนิเมะกันแล้วนะ
お前のような弱い人間には。
สำหรับในเนื้อเรื่องส่วนมังงะนั่นเองนะครับทางเราก็ต้องขอบอกเลยว่าตัวตนอย่างอาชูรานั้นได้มีบทบาทค่อนข้างจะฉีกปลีกไปนะครับจากอนิเมะเยอะพอสมควรโดยเนื้อเรื่องหลังจากที่คิชินอาชูราได้ออกมาจากการผนึกเขานั้นก็ได้หนีหายสาบสูญไปที่ดวงจันทร์โดยไม่มีการร่วมมือกับแม่มดอารักเน่แต่อย่างใดครับรวมไปถึงการต่อสู้กับท่านยมทูตที่เดซิตี้ในมังงะก็ไม่มีเช่นเดียวกันแต่ตัวของอาชูราเขานั้นก็ได้มีบทอีกครั้งหลังจากที่โครนานั้นได้บุกมากลืนกินตัวของเขาเพื่อหวังจะครอบครองพลังและกลายเป็นคิชินคนต่อไป แต่ด้วยพลังความแข็งแกร่งของอาชูร่านั่นเองครับมันทำให้ตัวของเขาสามารถยึดครองร่างของโครนาและกลับมาต่อสู้กับพวกมากะจนกลายเป็นศึกการตัดสินครั้งสุดท้ายคล้ายๆกับศึกในอนิเมะแหละครับที่เรานั้นได้ดูกันและนี่เองนะครับก็เป็นประเด็นที่ทำให้เนื้อเรื่องแล้วก็บทบาทของในอนิเมะและมังงะนั้นมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะกันพอสมควรซึ่งสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็มีหลายสาเหตุครับที่ทำให้ทีมของอนิเมะนั้นจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนเนื้อเรื่องและตัดสินใจที่จะตัดเนื้อหาเปลี่ยนเนื้อเรื่องและจบศึกสุดท้ายนั้นไปซึ่งนี่เองนะครับก็อาจจะทำให้เหล่าแฟนๆที่ติดตามแต่อนิเมะอาจจะมีอาการงงๆกันบ้างกับเนื้อเรื่องในช่วงหลังเพราะมันนั้นเหมือนกับว่าเนื้อเรื่องนั้นอาจจะยังไม่สมบูรณ์ครบถ้วนยังไงเนี่ยที่เรานั้นบอกไปนะครับถ้าเพื่อนๆงงกับเนื้อหาก็สามารถตามหาซื้อหาอ่านมังงะกันต่อนะครับเพื่อให้เนื้อเรื่องนั้นสมบูรณ์แบบกันมากยิ่งขึ้นและต่อไปเดี๋ยวเราจะไปทำความรู้จักกับความสามารถต่างๆของตัวอาชูร่ากันต่อเลยครับ
お仕置きが必要。
ความสามารถของอาชูร่านั่นเองนะครับนับได้ว่ามีหลากหลายแขนงมากแล้วก็เขาเนี่ยถือได้ว่าเป็นตัวตนที่อันตรายสุดๆอย่างความสามารถแรกครับจิตบ้าคลั่งก็ต้องขอบอกเลยว่าเป็นความสามารถที่เหมือนกับ passive skill ของคิชินเลยก็ว่าได้โดยจิตบ้าคลั่งของคิชินนั่นเองนะครับจะทำการแผ่ขยายออกมาจนใครก็ตามแล้วที่สัมผัสกับจิตของอาชูร่าก็จะค่อยๆบ้าคลั่งซึ่งจะส่งผลต่อการเห็นภาพหลอนจนอาจจะเสียสติไปได้เลยล่ะครับ
気が変になりそうだ。ああ、うんざりだ。
ความสามารถที่สอง Marksmanship ซึ่งท่านี้เองนะครับจะเป็นการใช้อาวุธอย่างวัชระที่เขานั้นได้กลืนกินไปเรียกออกมาทางปากและทำการปล่อยแสงเลเซอร์ทำลายล้างที่มีความรุนแรงและระยะการโจมตีที่ไกลมากๆออกมาครับ
お仕置きが必要だ。
ความสามารถที่สามการกลืนกินดวงวิญญาณซึ่งทางเรานั้นเองก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าการกลืนกินดวงวิญญาณเนี่ยเดิมทีแล้วมันจะปกติมากซึ่งถ้าหากตัวของคนกินนั้นเป็นอาวุธแต่สำหรับตัวของอาชูร่าเองที่เขาเนี่ยเป็นผู้ใช้อาวุธก็กลับสามารถกลืนกินดวงวิญญาณได้นั่นก็คงจะเป็นเพราะว่าการที่เขานั้นมีร่างกายเป็นยมทูตและมีการกลืนกินวัชระเข้าไปก่อนหน้าก็เลยอาจจะมีการหลอมรวมเข้ากับวัชระจึงสามารถกลืนกินดวงวิญญาณได้แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เองครับในเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีการบอกเหตุผลจริงๆนะว่าทำไมอาชูร่านั้นถึงสามารถกินดวงวิญญาณได้ครับ
魔女の魂。
ความสามารถที่สี่ดวงตายมทูตด้วยความที่เขาเนี่ยที่ถูกแบ่งอารมณ์ความรู้สึกออกมาจากตัวของท่านยมทูตมันจึงทำให้เขานั้นมีดวงตายมทูตที่ช่วยให้เขามองเห็นศัตรูได้อย่างทะลุปรุโปร่งและช่วยให้การโจมตีของเขานะครับมีความแม่นยำมากขึ้นอีกด้วย
死神。
ความสามารถที่ห้าร่างกายยมทูตครับอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นคุณสมบัติโดยทั่วไปของยมทูตนะโดยร่างกายของยมทูตนั้นจะมีลักษณะทนและต่อต้านสิ่งผิดปกติต่างๆได้นั่นเองความสามารถที่หกเลือดสีดำสำหรับเลือดสีดำนั่นเองครับก็อย่างที่เรารู้ว่าเลือดสีดำนั้นเนี่ยเดิมทีเนี่ยเป็นพลังที่เกิดจากการทดลองของแม่มดเมดูซ่าแต่หลังจากเหตุการณ์การคืนชีพของอาชูร่าก็ได้มีการฉีดเลือดสีดำเข้าไปมันจึงทำให้ตัวของอาชูร่านั้นมีพลังนี้ปะปนอยู่ครับ
俺は痛みに恐怖を感じない。
しかし。
ความสามารถที่ เจ็ด ความสามารถอมตะอาชูร่าเขานั้นมีร่างกายที่เป็นอมตะครับที่ทำให้การฟันหรือแทงธรรมดานั้นไม่สามารถทำอะไรร่างกายของเขาได้เลยซึ่งเราเนี่ยก็จะเห็นความสามารถในการรักษาร่างกายส่วนที่ถูกโจมตีได้ราวกับการที่เขานั้นนะครับไม่ได้รับความเสียหายใดๆและนี่เองนะครับก็คงจะเป็นเหตุผลที่จำเป็นจะต้องผนึกอาชูร่าเอาไว้เท่านั้นครับ ความสามารถที่ แปด การรับรู้คลื่นวิญญาณระดับสูง เนื่องจากตัวของอาชูร่านั้นเป็นคนที่หวาดกลัวต่อสิ่งรอบตัวมากๆ มันจึงทำให้เขานั้นมีพัฒนาการนะครับรับรู้วิญญาณของคนอื่นๆได้ เพื่อให้เขานั้นตั้งตัวและเตรียมต่อสู้ตลอดเวลา
現に結果はこのありさまだ。
ความสามารถที่ เก้า ครับ shock wave คลื่นกระแทก โดยท่านี้ของอาชูร่าเองก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งท่านะ แม้ว่าเขานั่นเองนะครับจะสะบัดการโจมตีเบาๆ ก็สามารถสร้างคลื่นกระแทกจนทำให้ศัตรูนั้นบาดเจ็บได้ครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยข้อมูลทางคลิปนี้เองนะครับก็เป็นเครื่องการันตีว่าตัวของคิชินคนแรกภายในเรื่อง Soul Eater ที่ได้ปรากฏตัวออกมานั้น เขาก็มีความแข็งแกร่งกว่าใครหลายๆคนในเรื่องถึงแบบนั้นเองแล้วครับตัวตนของเขานั้นก็ไม่ได้เป็นตัวตนนะครับที่มีความผิดบาปมากมายขนาดนั้นแต่อย่างใดเนื่องจากตัวของเขานั้นราวกับว่าเป็นเงาของยมทูตที่เกิดจากความกลัวและความหวาดระแวงครับซึ่งเอาจริงๆแล้วนะมนุษย์เนี่ยก็ล้วนแต่มีความรู้สึกนี้อยู่เช่นกันดังนั้นเนี่ยถ้าหากเราจะมองนะครับว่าตัวของอาชูร่านั้นเป็นตัวร้ายโดยชัดเจนหรือเปล่าทางเรานั้นก็อยากจะบอกว่าตัวของอาชูร่านั้นเนี่ยมีต้นกำเนิดที่อาจจะปูมาให้เขานั้นกลายเป็นศัตรูคนสำคัญนะครับของชิบุเซนนั่นเองดังนั้นในคลิปนี้เนี่ยเราจึงไม่อยากใช้คำว่าอาชูร่านั้นเป็นตัวร้ายครับแต่เรียกว่าเป็นศัตรูโดยกำเนิดของชิบุเซนแทนนั่นเองครับ
死神の君にまだ生きている。
ซึ่งก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลการเดินทางของคิชินอาชูร่าในส่วนของอนิเมะและมังงะครับเพื่อนๆล่ะครับคงจะเห็นความแข็งแกร่งของอาชูร่ากันมากขึ้นแล้วนะจากข้อมูลที่เรานั้นได้ให้เพื่อนๆไปทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยตัวละครอย่างอาชูร่านั่นเองครับไม่ได้มีบทบาทมากมายนักทั้งในตัวของอนิเมะรวมไปถึงมังงะเรานั้นนะครับก็พยายามรวบรวมเรื่องราวทุกอย่างของอาชูร่ามาให้เพื่อนๆได้รับฟังแล้วก็เรียบเรียง recap ให้เพื่อนๆแล้วยังไงเนี่ยหากมีจุดไหนนะครับขาดตกบกพร่องหรือไม่เข้าใจยังไงเพื่อนๆนะก็สามารถคอมเมนต์นะครับรวมไปถึงใส่แท็กเวลาเพื่อเพิ่มเติมเสริมข้อมูลให้กับทางเราได้เลยนะครับทางเรานั้นจะขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเอาล่ะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ใกล้หมดเวลาของพวกเราลงแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเราอยากจะถามเพื่อนๆว่าตัวของอาชูร่านั้นเป็นตัวร้ายที่มีความชั่วร้ายอยู่หรือเปล่าในความคิดของเพื่อนๆยังไงเนี่ยสามารถพิมพ์บอกกันมาได้เลยนะเดี๋ยวเรานะเข้าไปอ่านแน่นอนครับสำหรับคลิปหน้านั้นจะเป็นเรื่องราวจากตัวละครในอนิเมะหรือเกมอะไรรวมไปถึงสกู๊ปไหนยังไงเนี่ยฝากเพื่อนๆติดตามชมกันหน่อยนะครับสำหรับช่องของ Anidex สำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
だが、お前のような弱い人間には。